โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจักรพรรดิแห่งสายฝนกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในแกการแนะนำเซตไอเทมกันอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับการแนะนำเซตไอเทมวันนี้ขอเสนอ Ignis นะครับ เป็นฮีโร่ประเทศ เป็นฮีโร่ประเภท mage นะครับ mage เลนกลางนะครับผม ผมพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม โอเคนะครับเราจะไม่ทำการเสียเวลานะครับ ไปดูกันเลยนะครับ Ignis นะครับ อืม ฮีโร่ Ignis เนี่ยครับ มาดูกันที่เซตไอเทมกันนิดนึงนะครับ ผมขอกากบาทเอาออกสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจัดใหม่ให้ดูนะครับ โอเคฮีโร่ Ignis นะครับ เรามาดูกันที่เซตไอเทมนะครับ แน่นอนอยู่แล้วทุกคนต้องออกนะครับ ก็คือรองเท้าเวทนะครับ Ignis สายเวทนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Boomstick นะครับ ขาดไม่ได้คือ Boomstick นะครับ Boomstick เร่งเป็นมงกุฎเวทนะครับ จะได้เป็นพลังเวทนะครับ เยอะนะครับ พลังเวทสองร้อยสี่สิบนะครับ บวกสองร้อยสี่สิบนะ บวกสองร้อยสี่สิบกับสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผม หลังจากมงกุฎเวทเสร็จแล้วใช่ไหมก็เป็น Rhea's Blessing นะครับ Rhea's Blessing นะครับผม บวกพลังเวทนะครับ พลังเวทร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ลด cooldown อีกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมชอบอันนี้นะครับ สำหรับ Rhea's Blessing นะครับ แล้วก็บวกพลังชีวิตหกร้อยหน่วยนะครับ หกร้อยหน่วยนี่ก็ลองคิดคำนวณกับอ่า สร้อย ในนั้นก็ได้ครับสร้อยของอันนี้เนี่ย สร้อยของเพนอันนี้นะครับ โอเค ก็เหมือนกันนะครับ บวกพลังเวทร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้นะครับ Rhea's Blessing นี้เพิ่มมาสิบเปอร์เซ็นต์นะครับลด cooldown ผมจะลด cooldown อย่างเดียวนะครับลด cooldown ให้ skill ของ Ignis stomp ได้เรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับ Ignis น่าเอา stomp เลยเรื่อยๆนะครับยิ่ง stomp เยอะก็ยิ่ง damage หนักหน่วงนะครับ ผม แก้นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ หลังจาก Rhea's Blessing เสร็จแล้วนะครับ ผมจะออกเป็นอ่า แปลกกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับ ผมก็จะออกเป็นกระทา slow นะครับ โอเคครับกระทา slow นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้อีกนิดนึงครับ ผมเพิ่มพลังเวทร้อยสี่สิบนะครับผมกับพลังชีวิต แปดร้อยห้าสิบหน่วยนะครับ แล้วก็บวก ความเร็วการเคลื่อนที่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับห้าเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ ในเกม อาร์ วี นี่เยอะนะครับ ถือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับการตายครับผมเป็นคนถือก็คือเกาะเกิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าเจาะเวท Boomstick มงกุฎเวท Rhea's Blessing กระทา slow และก็ เป็นเกาะเกิดหรือ Blade of Infinity นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ Ignis ของเรานะครับ มาดูที่พลังแฝงนะครับ พลังแฝงนี่ผมไม่ได้เฟกไว้นะครับผมเป็นพลังแฝงโล่ ข้างบนเป็นพลังแฝงโล่กับเจาะเกราะนะครับ แล้วก็ เป็นพลังแฝง เอช พี นะครับผม ลองอ่านตรงนี้นะครับผม เมื่อใช้ skill จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ผมใส่อันนี้ไว้นะครับ และข้างล่างครับ ฟื้นฟู เอช พี ครับผม โอเค ฟื้นฟู เอช พี เนาะ สีแดงฟื้นฟู เอช พี นะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ <coughs> สีฟ้านะครับ Healing Factor นะครับผม Healing Factor นะครับ <coughs> Healing Factor นะครับ โอเค เสร็จแล้วเนาะสำหรับ พลังแฝงกับเซตไอเทมนะครับ มาดูที่ rune ครับ rune ผมจะใส่ใส่แตกต่างกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็จะเป็น พลังชีวิตนะครับผมพลังชีวิต สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ เจาะเกราะ แปดสิบแปด นะครับ โอเค ฟื้นฟูพลังชีวิตทุกๆ ห้า จุดสอง หน่วยนะครับ แล้วก็ความเร็วโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ ก็สี่ นะครับผม ความเร็วโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ บวกสี่ แล้วก็พลังชีวิต สี่ร้อยห้าสิบ บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็พลังเวท บวก สี่สอง หน่วยครับผม เป็นบอส เอ ดี นะครับ อ๋อ ผมลืม อ่า รูนนี้เป็นรูนเดียวกับแรดเลยนี่หว่า ไม่ต้องแตกต่าง ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะถ้าแนะนำรูน อ่า รูนเดียวใช้รูนเดียวกับแรดเลยนะครับผม จะเป็นเวทเพียวๆเลยนะครับผม โอเค เอ่อสำหรับยิกนี้นะครับ ก็จะเป็น flicker นะครับผม หรือใครจะไปเฟกตาม เฟกตามอย่างอื่น หรือใช้เป็น หรือใช้เป็นพลังแฝงที่ตัวเองถนัดได้นะครับ หรือจะปรับเปลี่ยนเซตไอเทม หรือจะปรับเปลี่ยนพลังแฝงรูนอะไรก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมเลยนะครับผม สำหรับ รูนไอเทมพลังแฝงนี้ผมไม่ได้เฟกนะครับผม ผมไม่ได้เฟกหรืออะไรให้ทุกคนนะครับผม หรือ ทุกคนจะไปเล่นตาม หรือจะเอาไปปรับเปลี่ยน หรือเอาไปประยุกต์ใช้นะครับสำหรับ ตนเองก็ได้นะครับผมสำหรับตนเองหรืออะไรก็ได้ต่างๆ นานานะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำคลิป นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ